สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีธนู ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า energy ของ ธนูนะคะ จะมีอะไรบ้างช่วงนี้ The Tower อู้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ King of Swords มาจากการคิดและการตัดสินใจของคุณเองก็ได้นะคะ Four of Wands Queen of Cups และ Nine of Pentacles เอาล่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ นั่นก็คือคุณอาจจะคิดสระตะนะคะ ด้วยความรอบคอบเนาะว่าอ่า อะไรที่จะดีต่อตัวคุณ นั่นก็คือการตัดสินใจนะคะ จะเป็นไปในทิศทางใดดี เท่าที่เราเห็นเนี่ย อ่า เหมือนกับว่า อ่า ชีวิตคุณนะคะ มี Four of Wands เข้ามานะคะ เหมือนเหมือนกับในเรื่องของความสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องการอ่า เลื่อนขั้นนะคะ การขยับขยายในเรื่องของธุรกิจก็ได้ หรือว่าในเรื่องของอ่าการเงินนะคะ ก็ดีนะคะ รวมไปถึงคู่นะคะ การที่จะมีเนื้อคู่เข้ามา หรือว่าได้ดีลกับเนื้อคู่ของตัวเองนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ อ่า การมั่นหมายแต่งงานนะคะ ก็เป็นแต่ละระดับขั้นของแต่ละคนนะคะ ว่าจะไปถึงตรงจุดไหนนั่นเองนะคะ อืม ในที่นี้เนี่ย อ่า ธนูเนี่ยอาจจะต้องมีการเลือกตัดสินใจระหว่างคนสองคนก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นใครที่ อ่า เราจะให้อยู่ในชีวิตนะคะ อืม มีในเรื่องของที่เห็นก็จะมีธาตุลมนะคะ King of Swords แล้วก็ธาตุน้ำนะ ตรงนี้ธาตุลมเขาก็จะมีเหตุมีผลนิดนึงนะคะ ธาตุลมหรือไม่ก็เป็นคนที่ลักษณะเป็นคนที่มีเหตุมีผลหรือเป็นผู้นำนะ อีกคนนึงจะเป็นแบบธาตุน้ำนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบเหมือนกับ เอ่อ อ่อนโยน ดูแลเอาใจใส่ เข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกตัดสินใจอย่างไรก็ตาม คุณมี energy ของ Nine of Pentacles นะคะ ไพ่เก้าเหรียญ นั่นก็คือความ มั่นคงนะคะ ความมั่งคั่ง หรือว่าความที่แบบ แฮปปี้กับเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจจะเปลี่ยนแบบฉับพลัน อ่า หน้ามือเป็นหลังมือ เช่น อ่า เคยมีปัญหาเรื่องการเงิน ก็กลายเป็นการเงินดีขึ้นมาซะงั้นนะคะ อาจจะเป็นการนำพานะคะของคนรักที่เขาจะให้ในเรื่องของความสำเร็จเรื่องเงินทองนะคะ มาสู่เรานั่นเอง เอาละนี่ก็จะเป็น energy ของธนูนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่ง ใครคนหนึ่งที่จะมี energy ที่แรงมากที่จะเข้ามานะคะในการ เกี่ยวข้องกับธนูนะคะ Queen of Pentacles เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้พฤษภกันย์มังกรเนาะแล้วก็มีฐานะที่ดีหรืออ่าเป็นคนที่แบบ เหมือนกับว่า อ่าเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขมีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ อืมแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ อาจจะเคยมีประเด็นเรื่องราวกับธนูก็ได้นะคะหรือว่าเอ่อมีปัญหาในชีวิตของเขาอะไรแบบนี้นะเช่นในเรื่องของการอ่าทะเลาะเบาะแว้งการเดินห่างไป การที่บล็อกใครสักคนหนึ่งนะคะการที่อ่า นั่งคิดหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของปัญหาที่หาทางแก้ไม่ได้นะคะความรู้สึกเสียใจอกหักผิดหวังอะไรเงี้ย คือในเรื่องของ ทางด้านร่างกายหรือว่าเรื่องของเอ่อฐานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาโอเคนะอืมเขาโอเคแต่ว่าดูมี energy ของความสับสนวุ่นวายแล้วก็ยุ่งเหยิงนะคะในเรื่องของอารมณ์และจิตใจเสียมากกว่านะคะเช่นการทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนนะคะการที่เขารู้สึกปิดกั้นแล้วก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกแก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วก็รู้สึกเศร้าอันเนี้ยเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของเขาที่เกิดขึ้นนั่นเองเอาละนี่ก็คือนะคะ energy ของ เขาคนนั้น ต่อไปนะคะเราจะไปดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มให้กับธนูกันนะคะ ว่ามีเหตุการณ์เป็นยังไง Strength Nine of Pentacles Five of Swords Judgment King of Wands The Magician Three of Wands Five of Cups Six of Cups แล้วก็ The Chariot นะคะ อืมมันมีเรื่องราวนะคะของการอ่าความคิดถึงนะคะแล้วก็การเดินทางนะคะ กับใครบางคนที่มี energy ที่แตกต่างจากคุณหรือมีเรื่องของระยะทางเข้ามานั่นเองนะคะ เรื่องราวของธนู ดูเหมือนว่า ในอดีตเนี่ยนะคะจะเคยมีเรื่องราวของความขัดแย้งนะคะทะเลาะเบาะแว้งต่างๆแล้วก็มีคนเดินจากไปด้วยอีโก้นะคะอาจจะทิ้ง คำท้ายไว้ว่าก็แล้วแต่เธอนะคะเอ่อทะเลาะกันในครั้งนี้ก็ ไม่มีใครได้อะไรขึ้นมานะคะเพราะว่าการเป็นการทะเลาะกันด้วยอีโก้บางคนก็อาจจะเจอแบบ อ่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามาวุ่นวายนะคะหรือว่ามีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันก็เลยแบบเหมือนแต่การจากไปครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ว่าโอเค จากแล้วจากเลยต่างคนต่างไป เพราะว่ามันยังมีเรื่องของเอ่อความคิดถึงนะคะ ความรู้สึกเสียดายว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น หรือว่าไม่น่าจะพูดอย่างนั้น ไม่น่าจะทำอย่างนั้นอะไรเกิดขึ้น ก็เลยมีเรื่องของความคิดถึงเข้ามานะคะ ความคิดถึงความทรงจำเก่าๆที่ย้อนหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีวัยที่แตกต่างจากคุณ หรือบางคนอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนเก่า แฟนเก่าคนรักเก่าอะไรแบบเนี้ย อืม ที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ มี energy ของการสืบส่องด้วยนะ ใครคนหนึ่งอาจจะแบบกำลังแอบมองคุณอยู่ สืบส่องคุณอยู่ หรือสืบ คุณก็สืบส่องเขาเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาก็ส่องอยู่ไกลๆ โดยที่ ไม่ค่อยแสดงอากัปกิริยาใดๆให้รู้สักเท่าไหร่นะคะ Judgment ก็เหมือนกับว่า อ่า อาจจะคิดตัดสินใจว่า เอ๊ะ ฉันควรจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเลยดีไหมนะคะ หรือว่า เอ๊ะ จะกลับเข้าไปขอโอกาสอีกดีหรือเปล่า แต่ก็จะต้องมีคนที่พยายามกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ลุกขึ้นมาบอกว่า เออ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะพยายามนะคะ แต่ในที่สุดอะ ธนูอาจจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องของต่อไปอะนะคะ อาจจะแบบ โอเค ฉันตกผลึกได้แล้วว่า การที่สร้างความสุขด้วยตัวเองมันสำคัญที่สุดต่างหากนะ โดยไม่ต้องไปพึ่งพิงยึดติดกับอะไร ดูเหมือนว่าคุณกำลัง move on ไปข้างหน้านะคะ แล้วก็แฮปปี้อยู่กับตัวเองได้นะคะ แฮปปี้อยู่กับการเงิน ใช่ โดยเฉพาะว่าถ้าการเงินดีขึ้น แฮปปี้ขึ้นแน่นอนนะคะ โดยที่ไม่ต้องง้อใคร โดยที่แบบ อืม อาจจะไปให้ความสำคัญกับในเรื่องราวของฐานะเงินทองการเงินอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะ แล้วก็ อ่า การเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ๆ แต่ก็ไม่ต้อง กังวลเลย เพราะว่ามีคนเก่าคนใหม่อยากจะมาวนเวียนกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีหนึ่งคนที่เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ หนึ่งคนที่เขามี energy ที่แตกต่างจากคุณนะคะ โดยเฉพาะกรกฎ เขาอยากที่จะ อืม มี energy ของความเป็นเนื้อคู่นะคะ เขาอยากเดินทางมา เขาอยากจะขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้หลุดพ้นไปจากเส้นทางนี้สักที เพราะว่าเขาบอกว่า อ่า เขากับคุณเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากเหลือเกิน นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ อ่า ความแตกต่างเนี้ย เขาอยากที่จะบอกว่าอยากให้มันเป็นเรื่องของ ความแตกต่างที่ลงตัวซะมากกว่า เอาล่ะ นี่ก็คือนะคะในสถานการณ์แล้วก็แนวโน้ม ต่อไปเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่เขาอยากจะบอกกับธนูนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไร I'm planning to return soon ฉันวางแผนที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้แล้วนะ I hope you understand me และฉันก็อยากที่จะให้เธอเนี่ย เข้าใจฉันมากขึ้น It's too hard to keep pretending แล้วมันก็ยากมากเลยที่ฉันจะต้องมาเสแสร้งแกล้งทำว่าไม่สนใจเธอต่างๆ Your compassion always melt my heart เธอเนี่ยเป็นคนที่ดีมากเลย รู้ไหม เธอมีจิตใจที่ดีตรงนี้เนี่ยทำให้หัวใจของฉันน่ะแพ้ทางเธอ My inner child feels insecure and not good enough แต่ฉันก็เป็นคนที่มีปมประเด็นนะ โดยเฉพาะปมประเด็นในวัยเด็กที่ฉันมักจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยได้รับความรักที่มั่นคงปลอดภัยสักเท่าไหร่ แล้วนั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวฉันเองไม่ดีพอ ตรงนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน พอเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะสร้างปัญหาในเรื่องของความรักได้เหมือนกัน อาจจะเป็นเรื่องของการเรียกร้องความสนใจหรือว่าไปทำอะไรบางอย่างที่แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันทำไปโดย อ่า จิตใต้สำนึกน่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขาว่าเขาคิดแล้วเขารู้สึกยังไง สำหรับความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขานะคะ I'm starting to understand our connection ตอนนี้ฉันเริ่มที่จะเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยฉันก็อาจจะรู้สึกว่าเออทำไมเราสองคนเนี่ยมีความรู้สึกลึกซึ้งต่อกันแปลกๆ ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจแล้ว มันอาจจะมีสายใยบางอย่าง ที่เป็น connection <coughs> เชื่อมระหว่างเราสองคนก็ได้ Sometimes I stay awake thinking about you และบางครั้งฉันก็นอนไม่หลับเพราะว่าคิดถึงเธอนั่นเอง I know exactly what I was doing แต่ที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไป ฉันก็รู้นะ ฉันรู้ตัวเองดีว่าฉันได้ทำอะไรลงไป I know I was distraction from your pain บางครั้งฉันก็แอบน้อยใจว่าฉันเป็นแค่คนคั่นเวลาสำหรับเธอหรือเปล่า I want you แต่ฉันก็ต้องการเธอเสมอเลย และ I wish I could take back my word มีบางคำที่ฉันอาจจะพูดไม่ดีหรือพูดอะไรที่ไม่เข้าท่าไป แต่ฉันก็อยากที่จะถอนคำพูดนั้น นี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขา ต่อไปนะคะ เราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักให้กับธนูกันนะคะ ว่ามีเส้นทางเป็นอย่างไร Sense of ego อืม ในเส้นทางนี้จะต้องมีคนมีอีโก้มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นปัญหามาตลอดจากอีโก้ตรงนี้นะคะ อีโก้ที่ไม่ยอมปล่อยวาง หรืออาจจะเป็นทั้งคู่ต่างคนต่างมีอีโก้ก็ได้ มันไม่ใช่แค่อีโก้อย่างเดียวนะที่เป็นปัญหา เพราะมันมีเรื่องของ fear based thinking มีความคิดความกลัว ความวิตกกังวลอะไรบางอย่างอยู่ลึกๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอ้โห แถมด้วย bad attitude มีความคิดลบอีกต่างหากนะคะ โอ้โห นี่คืออะไรที่เป็นขั้วของทางลบเลยนะ ก็เลย full of tears มีเต็มไปด้วยรอยคราบน้ำตาในความสัมพันธ์เนี้ย มักจะมีคนร้องไห้เสมอนะคะ Void in heart แล้วก็รู้สึกว่า การห่างไกลมันก็เป็นเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างในหัวใจของตัวเองนั่นเอง เอาล่ะ นี่ก็คือนะคะในเส้นทางนี้ ต่อไปนะคะเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ นี้นะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Kiss to remember อืม มีเรื่องของเหมือนเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงต่อกันนะคะ ความรู้สึกคุ้นเคย ความรู้สึกจำกันได้ ความ เอ่อ รู้สึกว่ามีความทรงจำเก่าๆ ได้ย้อนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง Eros ในลักษณะความสัมพันธ์เนี้ย มีทั้งความรักและความโรแมนติกนะคะ เรียกว่าก็ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะ ที่จะทำให้แบบดึงดูดซึ่งกันและกันได้ดี แต่ในเรื่องของความสมหวังนี่สิ มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นตัวขัดขวางขัดกั้นนะคะ ทำให้มันดูเหมือนสมหวังยากขึ้นมานะคะ หรือว่ามันแบบเหมือนเคมีบางอย่างที่มันไม่ตรงกันก็ได้ We shall meet again แต่เราก็จะได้กลับมาพบกันอีกนะ ใครที่ห่างหายห่างเหินไปนะคะ เพราะว่ากามเทพจะเป็นคนจัดสรรนำพาให้เราเนี่ยได้มาพบกันอีกครั้ง สำหรับคนโสดเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้พบเนื้อคู่นะคะ อืม คุณจะได้พบเนื้อคู่ที่แบบเหมือนกับเป็นคนที่คุณแบบมีความรู้สึกว่าคุณคุ้นเคยกับเขานะ หรือว่า เอ่อ เป็นคนเก่าๆในอดีต เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า อะไรเงี้ย รวมไปถึงคนที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักในชาตินี้นะคะ แต่ว่าเป็นคนอดีตชาติของคุณที่คิวปิดจะนำทางให้เขากับคุณมาพบเจอกันนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดู Angel ให้คำแนะนำสำหรับนี้นะคะ Angel บอกว่า Chemistry เนี่ยคุณจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขากับคุณเคมีตรงกันมากๆ มันเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดกันอย่างมหาศาลเลยทีเดียว Finances and Career แต่คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างเรื่องของการงานการเงินได้นะ หรือใครบางคนมีปัญหาการงานการเงิน แล้วมันก็มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ หรือ อ่า Angel แค่แนะนำว่าตอนนี้คุณไปโฟกัสการงานการเงินก่อนดีกว่า โอ้ แต่ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่ง คุณจำได้ไหมไพ่เมื่อกี้ก็ได้ Unrequited Love อันนี้ก็ Unrequited Love นะคะ ใบที่สอง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อืม การที่ไพ่ออกมานะคะ confirm ว่า there's not enough attraction or chemistry keep this relationship going นะ อ่า มันดูเหมือนไม่สมหวัง บางทีอาจจะเป็นเรื่องของเคมีนะคะ ที่มันน้อยลงหรือเคมีบางอย่าง หรือคุณน่ะอาจจะแบบมีเคมีกับใครน้อยลง แล้วเตรียมที่จะเปิดประตูสู่คนที่มีเคมีมากขึ้นนะ อืม ในเรื่องของการเคมีตรงกันเนี่ย บางทีมันก็เป็นเรื่องที่บังคับได้ยากนะคะ ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร ถ้าเคมีไม่ตรงกันแล้วนะคะ อืม บางทีอาจจะเรียกว่าหมดรักแล้วเนี่ย มันก็ต้องบางทีก็ต้องปล่อยวาง ฮันนีมูน Retreat ก่อนที่จะฮันนีมูนนะคะ คุณอาจจะต้องบำบัดเยียวยาตัวเองก่อนนะ อืม การรักษาบาดแผลในหัวใจนะคะ อันนี้สัมสัมพันธ์กันนะ ระหว่าง chemistry กับฮันนีมูนนะคะ คุณจะได้แบบเหมือนกับเจอใครบางคนที่เจเคมีตรงกันจริง ๆ นะคะ แล้วก็แบบเออพัฒนาความสัมพันธ์ การมั่นหมายแต่งงานอะไรแบบนั้น ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูข้อคิดจาก Oracle นะคะ ว่าเขาคิดมีข้อคิดอะไรสำหรับธนูในช่วงนี้ Nothing you can do now อืมในตอนนี้เนี่ยบางเรื่องบางราวคุณอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนักนะคะ ถ้าทำไม่ได้มากนักเราอาจจะต้องอยู่เฉยๆ Love yourself first หันกลับมารักตัวเองให้มากๆก่อนดีกว่านะคะ You are on the right path แต่ถ้าถามว่าตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องหรือยังในการรักตัวเอง คิดว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางนั้น หรือกำลังจะเริ่มก้าวสู่เส้นทางนั้นนะคะ Do what you have to do จงไปทำในสิ่งที่ควรจะทำก่อนนะคะ แล้วก็ calm down นะคะ ตอนนี้เราก็คือใจเย็นสงบสติอารมณ์ทำใจให้สบายๆ เอาล่ะ นี่ก็คือในเรื่องราวของธนู คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าเรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle ด้วยนะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ ใครที่ต้องการดึงดูดความรักคนรักที่ดีนะคะ Soulmate Twin Flame เข้ามาในชีวิต ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เรามีกลุ่มปิดเพื่อที่จะเข้าไปเรียนนะคะ คอร์สออนไลน์ หรือใครต้องการที่จะจัดให้เราจัดคอร์สส่วนตัวสำหรับแต่ละคนก็ได้เช่นกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ ในวันนี้ Subscribe Like Share แล้วก็คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดี แล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ